ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่กำลังเดินทางสู่เส้นทางที่เรียกว่าความสำเร็จ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นจะเป็นสำเร็จจากงานประจำสำเร็จจากการทำธุรกิจเครือข่ายสำเร็จจากการเข้ามาทำออนไลน์ หรือสำเร็จในกิจการที่คุณกำลังเริ่ม วันนี้พี่หมูอยากแบ่งปันประสบการณ์ว่าบนเส้นทางของความสำเร็จของหลายๆคนค่ะ เราจะเจอว่าถ้าเราอ่านเส้นทางของความสำเร็จของหลายๆคน เขาล้วนผ่านสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวมาก่อน การถูกปฏิเสธมาก่อน หรือการไม่เชื่อถือมาก่อนเสมอค่ะ พี่หมูเป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะ เมื่อ 30 ปีที่แล้วพี่หมูเป็นข้าราชการนะคะ กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จในฐานะข้าราชการที่ได้2ขั้นเกือบทุกปี เป็นหัวหน้างาน เราก็ผ่านความล้มเหลวผ่านเรื่องยากมาก่อนเช่นเดียวกันค่ะ ผ่านคำที่คนไม่เชื่อเรามาก่อนเช่นเดียวกัน แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อพี่หมูเจอธุรกิจเครือข่าย พี่หมูทำธุรกิจเครือข่ายมา 15 ปีค่ะ ประสบความสำเร็จสร้างรายได้มากกว่า 10 ล้านบาท เป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยม เป็นนักขายมือทอง แล้วก็เป็นอะไรอีกต่างๆมากมายเลยค่ะ แต่กว่าจะมีวันนี้ พี่หมูก็โดนปฏิเสธมานับครั้งไม่ถ้วน โดนคนดูถูกว่าหน้าอย่างเธอน่าจะทำไม่ได้นะ คนแข็งๆอย่างเธอไม่น่าจะขายของได้นะ คนแข็งๆแบบเธอไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้นะ แล้วเธอเนี่ยเป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงาน เธอไม่น่าจะมาทำเรื่องราวแบบนี้นะ พี่หมูก็ผ่านสิ่งแบบนี้มาก่อนค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้พี่หมูก้าวเข้ามาในฐานะครูโค้ชออนไลน์ ก็ผ่านเส้นทางแบบนี้มาก่อน ผ่านเส้นทางการแนะนำคอร์ส การขายคอร์สแล้วมีคนปฏิเสธแล้วมีคนเอากับเรา มีคนเชื่อมั่นเราและมีคนไม่เชื่อมั่นเรามาก่อนค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่หมูมีก็คือ พี่หมูจำได้เสมอค่ะว่าทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายามค่ะ และแน่นอนค่ะว่าทุกความสำเร็จต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่าล้มเหลวมาก่อน เมื่อไหร่ที่คุณผ่านความล้มเหลวไปได้ แล้วคุณลุกขึ้นสู้ได้ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือบทเรียนอันมีค่าหรือทรงคุณค่าในเรื่องนั้นๆค่ะ ถ้าคุณสามารถปรับสิ่งที่คุณทำและล้มเหลว มาเป็นสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จได้ มันจะเป็นบทเรียนบทแรกที่ทำให้คุณเนี่ยมีคุณค่าและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จทุกคน เขาล้วนผ่านบทเรียนของความล้มเหลว มานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ หลายคนผ่านการถูกปฏิเสธมาเป็นพันพันครั้ง จนกว่าจะมีวันนี้ หลายคนรอคอยความสำเร็จมาเป็นปี 3 ปี 5 ปี หรืออาจจะ 10 ปีค่ะ แล้วคุณล่ะวันนี้ ถ้าคุณกำลังเดินสู่เส้นทางของความสำเร็จ คุณเป็นคนหนึ่งไหม ที่จะยอมรับความพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก และยอมรับว่าความล้มเหลวมันก็แค่ความล้มเหลวแค่นั้น มันก็แค่ความล้มเหลวค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จของคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาหยุดยั้งให้คุณไม่สามารถเดินสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ ให้คุณมองมันก็แค่ความล้มเหลวค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ในเรื่องราวทุกเรื่องที่คุณกำลังทำ พี่หมูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนในวันนี้ที่ได้ฟังคลิปนี้ เดินสู่เส้นทางของความสำเร็จอย่างยืนหยัดมุ่งมั่น และมองเห็นปลายทางของความสำเร็จชัดเจนในทุกๆวันที่คุณผ่านค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ